นี่เงินที่ฉันเก็บเอาไว้
เห็นภาพอุจาดบาดใจฮานีทนไม่ไหวแล้วโว้ย
เอาเงินไปบวชลูกเรานะพี่นะ ขอบใจพี่มากเลยที่เอาลูกมาคืนฉัน ฉันดีใจที่สุดเลยจ้า
นับว่าเราทั้งสองทำบุญร่วมกันมา
เห็นภาพอุจาดบาดใจ
จ้าพี่
ฮานีทนไม่ไหว
ยังไม่
แล้ว โว้ย
ประมาณ
มันช่างแน่แนวเหมือนแมวขโมยความชั่วมันโชยต้องเช่ง
สามโมง
ไอ้เป็ดอับปีทำลิ้นปีปวนปัน
จ้ะ ไม่ห่วง
เอาปืนมาถือมือพีลั่นไปเอง
อย่าลืมนะ
แต่พี่แล้วฉันจะพาพี่เจิดไปฉันจะบอกความจริงกับพ่อโอ๊ยจะเป็น
ไอ้ปัตภีมึงอย่าอยู่เลย
ขาดมาจะพี่ ขาด หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้หยุด ทำบ้าอะไรเนี่ย ปัตภี พี่จะบ้าไปแล้วหรือไง
นี่มันกลับมาอีกแล้ว
พี่บ้าไปแล้ว พี่เป็นคนที่มีเหตุผล ก่อนที่พี่จะทำอะไรลงไป ทำไมพี่ไม่ถามฉันลันจวนก่อน ป่านนี้พี่ปัตภีจะเป็นตายแล้วดียังไงก็ไม่รู้ พี่รู้ไหม ว่าที่พี่ปัตภีเขากลับมา เขาไม่ได้มาพอดรักกับฉัน แต่เขามาบอกความจริง
ความจริงเรื่องอะไร
ว่าลูกของเรากำลังจะบวช
บวช
ใช่
นี่ลูกของเรา กำลังจะบวชเลย
ฉันก็ต้องขอโทษพี่ด้วย พี่เจิดฟังฉันนะ ฉันมีความจริงอยากจะบอกพี่ เมื่อยี่สิบปีก่อน ที่พี่ปัตตภีเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น เข้ามาที่บ้านของเรา หลังจวนไม่ได้บอกความจริงกับพี่ ว่าแท้ที่จริงแล้ว ลูกของเราฝาแฝด ไม่ได้เป็นผู้หญิง แต่เป็นเด็กผู้ชายจ้ะพี่เจิด คือวันนั้นที่พี่ปัตตภีเข้ามา เข้ามาสับเปลี่ยนเอาลูกของเราไป ฉันเห็นว่าเด็กผู้หญิง หากพี่ปัตตภีเขาเอาไป อาจจะเกิดอันตรายได้ ฉันก็เลยปิดเรื่องนี้ให้เป็นความลับ ไม่ยอมบอกกับพี่ ฉันขอโทษพี่ด้วยนะ ที่ฉันไม่ได้บอกความจริง ว่าดวงใจและดวงจันทร์ไม่ใช่ลูกของเรา แต่เป็นลูกของพี่ปัตตภีกับดวงพร ส่วนเด็กผู้ชาย คือลูกของเราแท้ๆและตอนเนี้ยพี่ปัตตภีเขาเป็นคนมาบอกฉัน ว่าลูกของเรากำลังจะบวชเขาจะคืนลูกให้กับเราแล้วพี่ยิงเข้าไปแบบเนี้ยป่านนี้พี่ปัตตภีเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เอาอย่างนี้ หากพี่อยากจะแก้ไขเรื่องนี้ ไปกับฉันนะพี่นะ ไปที่วัดเราไปบอกความจริงให้ทุกคนได้รู้ ว่าลูกของเรากำลังจะบวชไปขอโทษพี่ปัตตภีเขานะพี่นะ
ได้
ไปจ้ะ
อย่างนั้นเรารีบไปกัน
รีบไปจ้ะพี่เจิด
รับราชการ บอกท่านเสียก่อนนะผม ขจรบอกให้รู้ คอยปราบผู้ร้ายที่คอยมาข่มขู่ช่วยชาติเชิดชูเชิดชาย รักษาวินัยดวงใจเป็นหนึ่งประชาชนได้พึ่ง หลบภัย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับจ่า
แล้วผมก็ชายชาติเชื้อ เคยปราบเสือปราบสาง แล้วผมฆ่ากระทิง จิงช้างแล้วผมฆ่าตายมาเป็นตัน
โหจริงๆ
แล้วผมฆ่าสัตว์ใหญ่ มาตั้งหลายชนิด แต่มาแพ้พิษแมงวัน
แพ้ผิดรางวัล
ครับผม แมงวันเอานำเชื้อกันโรคมาให้
โอ้โห
ตายยกหมู่ครับผู้หมวดไม่อยู่ผู้หมู่ไปซ่องผู้กองไปเที่ยวผมอยู่คนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ครับผม
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ครับรายงานตัวครับ
ลองรายงานอีกรอบสิ
ครับผู้หมวดไม่อยู่ผู้หมู่ไปซ่องผู้กองไปเที่ยวผมอยู่คนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม
ขอช้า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 ๆเลยฟังไม่เข้าใจ
ครับผู้หมวดไม่อยู่ ผู้หมู่ไปซ่อง
อ่า
ผู้กองไปเที่ยวผมอยู่คนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม
เหตุการณ์ปกติ
ครับเวลานี้รายงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
มีรายงานอะไรเข้ามา
สารวัตรขจร เวลานี้สายรายงานมา
อ่ะ
เสือใหญ่ มาจากทางเหนือกำลังจะลงมาภาคกลางบ้านเรา
อ๋อ
พอดีเป็นสอนอที่เราอยู่และเป็นสอนอที่เราจะต้องปราบปราม การ ปล้นจี้และอีกอย่างหนึ่งสารวัตรจำได้ไหม
ทำไม
สามปีที่แล้ว มีเสือบุกเข้าบ้านเสียเจิด
จำได้เรื่องนี้ ยังจัดการไม่เสร็จเลย
เวลานี้ บก.บอกให้เราปิดสำนวนคดีให้ได้หากปิดไม่ได้เราก็ต้องยอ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 
ยอ
ย้ายย้ายย้ายแล้วก็แยกกันย้ายไป
โอ้โห
ย้ายอย่างเดียวครับ
อย่างนี้ก็แย่สิก็ตกงานกันหมดเลย
อ่าผมก็ยังไม่รู้อุ๊ยอะไรมันกัดผมครับว้าย
อะไรอะไรกัดอุ้ย
พึ่งกันได้ แล้วมาคุยกันพึ่งปะโถ
โอ้โห
สาวัตรครับอุ้ย นี่มาอะไรลังนี้จะเอาไปกินสักทีครับแหมน้ำหวานปิ้นเลยครับ
แล้วมีข่าวอะไรอีกอยากจะบอกฉันสารวัตร
อ้อ ก็เวลานี้งานวัดที่บ้านเราจะมีงานอุปสมบทไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าภาพ แต่ทว่ารู้สึกว่า
มีงานอุปสมบท
งานบวชครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องส่องสายสืบเข้าไปสืบดูเผื่อว่าเสือใหญ่มันลงมาทางภาคกลางว่ามันจะมาซ่องสุมหรือเปล่า
ได้เลย วันนี้ฉันกับจ่า
ครับผม
จะต้องไปสืบดูให้รู้ว่าเสือใหญ่เนี่ยอาจจะลงมาที่นั่นก็ได้
หากเป็นเช่นนั้นเราก็จัดการจับกุมเป็นซะเลยครับผม
นั่นก็ไปตามฉันนะ
เชิญครับท่านสารวัตรครับ เอาให้เนี่ยสวสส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 อ่า พบกันพบกัน
เกิดเป็นชายชาติชายเชิงชนมิยอมให้คนมาบ่นให้อาย มีเลือดเนื้อเหมือนเสือมีลายใช่จะโง่งมงายต้องเป็นชายลูกงา
อ่าสวสว อ่าสสว่าไง ลงแล้วเหรอ ครับลงพื้นที่ครับ
ในแผ่นดิน ไม่สิ้นคนดีหากไทยเหล่านี้ไม่มีใครมายา ถึงตัวจะตายลงไปก็ตามขอให้ชื่อลือนามในสนามวีรชน
ครับผม
จ้าตามมา
ครับเชิญครับสวัสดี
จะบวชแล้วนะครับแม่
แม่ดีใจจริงๆเลยลูก
ดีใจด้วยนะน้อง
เออ ดีใจแทนแม่มึงด้วย
หลานได้บวชแล้ว
รอวันนี้มานานแล้ว
พระคุณพ่อพระคุณแม่ แน่นอนนัก พึ่งร่มโพ สาวพัก ได้พึ่งพาย ขอทดแทนพระคุณ อันล้ำค่า ลูกจะบัน พระชาได้เชิดชาย
พระคุณพัน นั้นประมาณ ไม่สิ้นสุด แม้นสมมุติ เปรียบแผ่นดิน เทียบไม่ได้ เปรียบแผ่นดิน สิ้น ทุกแห่งหน มาผ่อนละลายในสายชน ยังไม่ใช่
แล้วเอาเขา พระสุเมน ที่เด่นล่างเป็นปากกา จุ่มหมึก เขียนความหมาย แล้วเอาฟ้าเป็นกระดาษ วาดคดี แล้วเขียนชี้ ชมบุญ อธิบาย
เขียนจบสิ้น ทั้งดินฟ้า มหาสมุทร เขียนจนสุด พระสุเมรุด้วยความหมายแต่ไม่สุดสิ้นบุญ เอ่ยมารดาได้นับว่าใหญ่ เรือขนา ข้าน้ำนม
น่าภูมิใจแทนเองนะเนี่ย ได้ลูกดีทั้งสองคนเลย
บรรจงตั้งใจแล้วนะครับแม่
ตั้งใจนะลูกนะ แม่ดีใจเหลือเกินลูก
พ่อแม่วางไว้ ครั้งหนึ่งในชีวิต
ภูมิใจแทนเองด้วยเว้ย
เกิดเป็นชาย
ฉันก็ดีใจจ้า
ก็ต้องคิด แทนคุณ ได้พึ่ง ลมใบ อาศัยบุญ สติ เพิ่มพูนเกิดผล
จงตัดโลกโกรธหลง ปองกิเลส
ครับพี่
ให้ตัด สาเหตุโกนหัว จะบวชน้องชาย ใจยังช่วง เร่งรีบโกนหัวสักหน
น้ำตาพ่อแม่ไร ได้เห็นชายผ้าเหลือง ความดีสืบเนื่องกำหนด เป็นพระได้บวชท่องสวดในโบสถ์ ตัดกิเลส ละลด สุขล้น
เจ้าบวชเป็นพระ แล้วนะน้องพี่
ขอให้ความดี บันดล
ส่งพานดอกไม้กับแม่เองนะ
พ่อ
เฮ้ย
พ่อครับ
ไอ้พ่อจะพี่
พ่อเป็นอะไร
พ่อจะพี่เป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
พ่อถูกยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลือดเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวพอ พอไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอานาค เข้าโบสถ์ให้ได้ก่อน
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวค่อยรักษาพี่เชื่อกูเพื่อนเอาหน้าเอาหน้าไปโบสถ์
ตามใจ
ไปไปลูกเอาหลานเอาหลานไปโบสถ์ก่อนเอาไปโหเร็ว
จงตั้งใจให้น้องไม่ต้องห่วงพ่อนะ
นำหน้าไปนำหน้าไปลูกไป
ไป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 
ไปไปเข้าโบสถ์ก่อน
มึงไหวเหรอวะ
ไหวกูไหวเดี๋ยวกูจะสะพายบาตร กูจะเอาลูกเข้าโบสถ์
เฮ้ย
จะได้บวชลูกแล้ว
พ่อเป็นยังไงบ้าง
พี่เฉินเร็วๆเข้า
พี่ยังไหวพ่อยังไหว
สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีจ้า
เดี๋ยวบวชลูกกันตอนนี้ถึงหน้าโบสถ์แล้ว
ถึงหน้าโบสถ์แล้วเหรอ
เดี๋ยวนี่ลูกยังไงเดี๋ยวส่งลูกเข้าโบสถ์กัน
จ้าฉันดีใจด้วยนะ
ไหวนะพ่อ
โอ้โห มึงลำขนาดนี้เลยเหรอไอ้ควย
เฮ้ย แต่พี่ไม่ให้มึงบวชระวัง
อยู่ในความสงบ เราคือเจ้าหน้าที่ ยึดอาวุธให้หมดปลดไว้ให้เรียบร้อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ใจเย็นๆครับเออท่านตำรวจเออแล้วแล้วนั่นใครครับนะ
นี่คือสารวัตรใหญ่ ขจร
ผมมีเรื่องที่จะฟ้อง
เรื่องอะไรกันเนี่ย
ผมเนี่ยได้รับบาดเจ็บมาผมอาจจะพูดรายละเอียดไม่ได้หมด แต่ว่าเจ้าเสียหารเนี่ยมันเคยทำสัญญากับผมเอาไว้ ว่าจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับลูกหลานภายในครอบครัวผมถ้ามันมาละลานผมยึดสมบัติมันได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่นี่มันละลานผมไม่ให้ลูกผมบวช
ท่านพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านพูดกล่าวหาว่าเขายึดสมบัติไป มีสัญญาหรือหลักฐานอะไร
ผมมีครับสัญญาอยู่ที่เจ้าควยเพื่อนผมครับ
แล้วคนไหน
เออควยนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เออ
ดีมาก
นี่คือลายมือของเสียหาร
เดี๋ยว
ดูครับมันมาละลานผมอีกแล้ว
อืม
เออเดี๋ยวก่อนครับ
ว่าไง
สาราวัด
สารวัตรพูดตรงๆ
เออเออเดี๋ยวรู้อยู่ว่าเขียนแต่ลูกมันนี่มันตัดนิ้วผมมาผมว่าต้องมาแก้แค้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีที่มาและที่ไป
ไม่เรื่องอะไรกันเนี่ย
ลูกมัน มาละลานลูกผมก่อน ลูกผมด้วยบันดาลโทสะฟันหน้าไปเพราะป้องกันตัวไม่ได้พยายามฆ่า แต่มันสิจะฆ่าลูกผม
มันเป็นคดีระหุโทษ
ครับ
คดีสาเร่ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เราอยากได้ยินในเนื้อความสัญญาฉบับนี้
เออ
ของท่านที่ผู้เขียนและคุณเป็นผู้ที่กำกับไว้
ครับผม
อ่ะ เราเป็นคนกลางเพราะไม่มีได้ส่วนได้ส่วนเสียกับพวกท่าน
เดี๋ยว ท่านสารวัตร
ครับสารวัตรครับ
ลองดูนะครับนี่ลายมือของเสียหารได้ระบุเอาไว้จะไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ละลานครอบครัวผมลูกหลานไม่ว่าคนในครอบครัวถ้ามาละลาน
เออ
ทรัพย์สมบัติต้องตกต้องเป็นของผมนี่ครับลายเซ็นของเสียหาร
อ้าว
ถูกต้อง
นี่เสียหาร
เออ
ท่านดูไว้ประจักษ์สายตา
เออ
ท่านเป็นคนเซ็นเองรับเองรู้ด้วยมีสติสัมปชัญญะเพราะฉะนั้น ทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกอยู่กับเขา
เออ
และอีกอย่างหนึ่ง เรื่องนี้เราอยากจะขอร้อง ภายในหมู่บ้านของเราเนี่ยตอนนี้มีคนเข้านอกออกในมากมายไม่เป็นการที่ปกครองสามารถที่จะปกครองยากเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกท่านทุกคน รักษาความสงบด้วยการรักสามัคคี
เออเดี๋ยวก่อน
ให้มีความสามัคคี
แต่ว่ามันน่ะ มันจะสามัคคีกับผมได้หรือเปล่า
ไม่ ไม่ไม่แล้วแล้วสมบัติพระสถานแกยึดไปหมดมันจะสามัคคีได้ยังไง
ก็เวรกรรมของมึงไง
เออนี่
มึงละลานครอบครัวกูตั้งแต่ต้น ก็สมควรแล้วที่มึงจะเป็นยาจกบ้างกูมาเป็น
ถ้าหาก
ปะเออ
เศรษฐีบ้าง
ปฐพีเขาร้องนะอย่าเอาสมบัติพระสถานเข้าไปเลย
ทำไม ทำไม
ฉันสัญญาไม่ต้องเขียนก็ได้ต่อไปนี้จะไม่ยุ่งไม่วุ่นวาย
<laughs> นี่แหละเขาว่าพอความตายใกล้ถึงตัวก็เริ่มกลัวตาย นี่แสดงว่ากลัวยากจนก็เลยอ้อนวอนกูว่างั้นเถอะ
เออเราก็เป็นเพื่อนนะอยู่กันมาตั้งนาน
อ่ะเอาอย่างงี้
ถ้าหาก
ไอ้หาร
ตกลงกันได้ดีมาก
ต่อหน้าท่านสารวัตร
นี่สารวัตรใหญ่
มึงพูดให้ท่านสารวัตรได้ยินเลย
เออ
ต่อแต่นี้ไปมึงจะสามัคคีกับกูเป็นมิตรกับครอบครัวกูและถ้ามึงละลาน
ลูกหลานทั้งนั้น
สมบัติมึงต้องเป็นของกู
เออสัญญาครับสารวัตร
แน่ใจใช่ไหม
ด้วยคำพูดของผมเสียหารผู้นี้
ถ้าหาก
รับคำทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ถ้าหากผิดคำสัญญา เราจะจับบุคคลนั้นบุคคลแรก
เออ
เข้าคุกให้หมดและจะว่าเราเป็นคนไม่ดีไม่ได้
ครับครับได้
เรา
ไอ้หาร
ได้ได้ครับ
เป็นคนเถรตรง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ท่านสารวัตร สมบัติของมันผมไม่เอา ผมคืนให้กับมันไป
อ๋อ
ผมไม่อยากได้ไม่อยากดีไม่อยากเด่นแต่ที่
ปัตภี เออ
นี่
ทำเอาไว้เพราะจะดัดนิสัยมึง
เออขอบขอบคุณมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ลูกมึงบอกว่าลูกกูไปข่มขืนจริงหรือเปล่า
ไอ้หนูพูดมา
จริงไหม พูดมา
อาพูดไม่ได้เหรอ
ลูกมึงก็โกหกอ่ะลูกมึงโกหกปักปั๊มลูกกู
อีหนู
และไอ้เหี้ยมลูกมึง ที่โดนฟันหน้าเพราะอะไรเพราะจะข่มขืนนู่นพยานมีลูกของนู่น
เออ
เสียเจิดนี่รันจวน
ลูกของฉันเองจ้า
จริงเหรอลูก
ใช่ไหมไอ้เหี้ยมันจะข่มขืนใช่ไหม
หน่อย ไอ้หนู เอ็งเอาอะไรมาบอกพ่อเนี่ย
ไอ้หาน
เออ
กูไม่ถือโทษโกรธแล้วก็แล้วกันไปดังนั้นแล้วก็มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง รันจวนเสียเจิด จงเตรียม
ครับพ่อ
นี่คือพ่อแม่ที่แท้จริง เป็นพ่อแม่ที่แท้จริงของลูก ส่วนดวงจันทร์และดวงใจก็คือลูกของพ่อพ่อสับเปลี่ยนเอาไว้ตั้งแต่แรกแรกเริ่มลูกเอ้ย
โอ้โห
จริงเหรอพี่
เรื่องนี้
จริงๆ
เป็นความจริงทุกอย่างนะลูก
มันซับซ้อนเหลือเกินท่านหารเสียหารเอ้ย
ขอคืนลูกชายให้
หมู่บ้านเดียวกัน
ฉันขอบใจพี่มากเลยนะ
ลูกสาวคืนให้เรา เรามาร่วมบวชลูกชาย เราจะได้มีความสุขกันทั่วหน้าสามครอบครัวสามัคคีกันรักใคร่เรามาร่วมบวชลูกเพื่อรับอานิสงส์จะได้มีแต่ความเจริญร่วมกัน
เออเออ ดีมาก
มันเป็นที่ปราบปลื้ม
ก็ดีจ้า
ถ้าอย่างนั้น
ดังโบราณว่าไว้เลย
เดี๋ยวส่งหน้าเข้าโบสถ์ รับความเจริญด้วยกันทั้งหมดเพื่อน
ฉันคืนลูกให้เธอนะ
สุขาสังคสะสามัคคี
ใจด้วยนะจ้า
อ่ะ
ความสามัคคีย่อมทำให้เกิดสุข
เองเป็นพ่อ
แม่
เองเป็นพ่อสะพายบาทบ้าง
ดีมาก สวัสดีครับ แม่หมู่บ้านนี้เจริญแน่
พังพาด ไปแล้วปัตตภ
วุฒิเป็นครับท่าน
ี เจ้านี่เป็นคนดีใช้ได้ ข้านั้นก็ผิด แต่เจ้าคิดอภัย เราเอง รักใครคำคุณ
เรื่องเลวร้ายมาลายลง พวกเรา ก็คง รักใคร
เออขอบใจเพื่อน
ทำความดีกันให้ได้ ความเลวหยุดไว้ อย่าวุ่น
ไม่มีรอยด่างสร้างความดีโปรดฟังจี ลูกจ๋า อยู่แบบนอบน้อมพร้อมหน้า บิดามารดาสมดุล
พ้นเรื่องคุกคานม เบิกบานอีกครั้ง ช่างสุขใจจังเจิดจ้า
พี่ทนได้ ขอบใจมากนะจ๊ะ
มีหลานบวชให้ไม่มีปัญหา พ้นเรื่องให้มาหัวมุน
แฟนๆอย่านายอย่าลืมทีมชัยชนะ เราเอ่ยว่าทั้งกระทู เล่นดีไม่ดีก็อยู่ที่ท่านดู ได้โปรดรับรู้ช่วยรุน
ให้ชื่อเสียงดังโดดมาอัดรถมีเดีย ให้แฟนๆช่วยเชียร์ร้อยชัง ผมยังไม่ดี ผมนี้ไม่ดัง ให้แฟนๆที่นั่งเกื้อหนุน เรื่องนี้ต้องจบ ปิดจอ เรื่องนี้ จบบริบูรณ์